สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเตาปิ้งย่างนะครับ ตัวที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ เป็นเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับ แบบใช้แก๊สนะครับ ก็คือแก๊สหุงต้มตามบ้านทั่วไปนะครับ ผมเรียกเตารุ่นนี้ว่าเตา 75 เซนติเมตรนะครับ จากตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้เนี่ย 75 เซนติเมตรนะครับ เป็นเตาแก๊สแบบไร้ควันนะครับ ของ Big Sun นะครับ ความยาว 75 เซนติเมตรนะครับ เป็นสินค้ามือ 2 สภาพเยี่ยมนะครับ สภาพเยี่ยมคือใช้มาแค่ 2 ครั้งนะครับนี่นะครับ 2 ครั้งนะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นมือ2นะครับ สังเกตนะครับเขาจะมีคราบอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะ เห็นไหมครับ จะมีรอยปิ้งย่างมาก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เก็บงานให้นะครับ คือขายตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือยืนยันว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าใหม่มากนะครับ มาดูสเปคสินค้านิดนึงนะครับ ขนาดของตะแกรงนะครับ ของเตารุ่นนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ 62 คูณ 22 เซนติเมตรนะครับ เป็นเตาใช้แก๊สแบบไร้ควัน 2 หัวซ้ายขวานะครับ ก็คือ 2 หัวนะครับ คือฝั่งนี้นะครับ 1 หัวฝั่งนี้ 1 หัวนะครับ เปิดฝั่งนี้ไปติดฝั่งนี้นะครับ เปิดฝั่งนี้ไปติดฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนิดนึงครับ นี่นะครับ หัวเตายังใหม่อยู่เลยนะครับ ถือว่าใหม่มากนะครับ นี่นะครับใหม่มากนะครับ ถาดใส่น้ำยังใหม่นะครับ สะอาดนะครับ มีคราบเปื้อนอยู่จุด 2 จุดเท่านั้นนะครับ คือจุดที่1นะครับแผ่นบังไฟนะครับ กับจุดที่2นะครับตะแกรงปิ้งย่างนะครับ มีคราบเปื้อนน้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับเดี๋ยวมาดูจุดอื่นนะครับ นี่นะครับ หัวปรับนะครับ เป็นหัวปรับแรงดันต่ำนะครับ พร้อม safety นะครับ ใหม่มากนะครับตัวนี้นะครับ มีชิ้นเดียวนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ รีบเลยนะครับ มีชิ้นเดียวนะครับ สอบถามสั่งซื้อได้ที่เบอร์นี้นะครับ เบอร์ 099 นะครับ 2863083 นะครับ 099 2863083 นะครับ เบอร์นี้นะครับ บอกว่าต้องการเตามือสองนะครับ ความยาว 75 เซนติเมตรนะครับ มี 1 ตัวนะครับ สั่งซื้อนะครับ โอนได้เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อนของท่านหรือท่านต้องการมองหาเตาปิ้งย่างนะครับฝากรบกวนแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ